สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้เขามาถ่ายที่บ้านเรานะครับ เราคิดค่าสถานที่เท่าไหร่ครับ
สี่แสนห้า
นี่นะครับก็
เพราะว่าเฮียนหก
ทีมกล้องทีมนี้เราก็จะมาถ่าย
มันบ่คือพี่
ที่บ้าน
มันบ่คือ
เรือลายบอของเรือลายบอ
บ้านเราแล้วนะครับ
เล่เบิดเลยครับ
เล่เล่ให้เขาเลยบอก
ออกไปไปเบิดเลยมันมันมันสิเป็นกลุ่มเขาเจ้าแล้วก็เล่ออกปล่อยออกไป
ทีมช่าง ทีมทีม ทีมถ่ายนะครับ โอ้โห
ยกชุดเนี่ยเขาเจ้าเลย
เขียนมาเป็นบ่มีคนอยู่ <laughs> เพื่อนบอกว่าอยากได้บ้านแบบมีคนอยู่เด้อันนี้คือจังบ่มีคนอยู่นี่นะ
อันนี้ช่องยูทูบแล้วผู้ติดตามหลาย
อ๋อ
เขาเจ้าอยู่เบื้องหลังต่างๆ
นี่นะครับผม
พระเอกโลโก้พระเอก
ขอบคุณพระเอกหมิงสอนไส้ครับ ผมที่ได้
อ่าโลไอ
อ่าที่ได้ให้อัน
โลโก้สลาวุธ
ม
พระเอีกเกาสาวหน่อยไปก่อน
ที่ได้ให้ได้เขากล่องน้ำสนอก
คุณคุณหน้าคุณอยู่
ครับ
คุณมาครับผม
คุณอยู่ครับสวัสดีครับ
เออคุณเนี่ย
เห็นอยู่ท่าน
อย่าอย่าลืมนะขัดเกิดให้ขัดเกิดอาร์ตเพลงแล้ว
อันช่องนี้ช่อง YouTube ป่ะฮะ
ขัดอาร์ตเพลงแล้ว ทีมงานกล่องอย่าลืม
ไลฟ์สดก็ได้ครับ
แมนครับจะได้
ไลฟ์สด
ทีมไลฟ์สดได้ใช่ไหมครับโอ้โหนี่เลยเลยนี่เพราะว่ามีโปรเจกต์อยู่ว่าสิเฮ็ดกลุ่มปิดไลฟ์สด
ได้ อ่า อ่
แม่นแล้ว
นะ
า ลองลองดูลองลุยกันครับผม
คุมปิดครับ
อืม เนาะ
คุยกันพูดคุยกัน
ไลฟ์สด
ผลงานเพลงกะ
แต่ว่าไลฟ์สดเอ่อของของค่ายอ่ะหมิงไม่ได้ไปไงวันนั้นน่ะ
อ๋อ
E EP สามนี่มูพีป่ะครับ
อ่ะ
ดิวกันไว้ไป
น่าจะต่อเนื่อง
น่าจะต่อเนื่องนะครับ
อ๋อมีทีม มีทีมไลฟ์สดด้วย
แต่อันแรกไม่ไม่ได้ไป อันที่ว่าอยู่บ้านอย่างคุณแม่น่ะไม่ได้ไป
อินดี้สมัย
มีทีมไลฟ์สด
ครับทีมนี้
ชื่อชื่อทีมอะไรครับพี่
มหาแกน
มหาแกง
มหาแกน มหาแกน อ๋อ
มหาแกรนสตูดิโอครับ
มหาแกนสตูดิโอ
หากะใหญ่เกียนกะใหญ่ มีแต่ง่ายๆ
เจ๊ งานต่างกัน
กะไส้นี่แหละครับที่ไง
ใส่นี่ละพี่
มันยังไงได้มาถึงโต
เอาหนู คนครับ
มี
อย่าพ่นบอก
ได้ยังไง
เราทีมได้อยู่
แต่ต้องเป็นเกาด้วยนะ
ไม่มีโปรเจกต์มีโปรเจกต์อยู่ครับ
โอ้ที่ไม่ได้เป็นเก้าเลยค่ะ
เผื่อได้อันพอดีเลย
เกา
ยายสร้างเบาหวาน
เผื่อได้อันที่ม่านไลฟ์สดกลุ่มปิดไหมครับผม
แปดสิบอัพ เก้าสิบอัพ
เราจะทำ
ยายสร้างเบาหวาน
นี่ละเนี่ยหาโอกาสจังหวะอยู่
นี่อย่างเจ้าสิใส่รถ
ลองลองเบิ่งครับ
ช่วงงานว่างๆ
บอเอารถลง
คุยกันได้ทำ
ครับผม
แต่ว่า
ไปด้วยกันคุยไปด้วยกันครับผมพาเป็นกันเอง
ราคาเป็นกันเองใช่ไหมครับ ราคาเป็นกันเอง
ครับต้องต้องต้องถามก่อนได้ราคาเป็น
เออต้องต้องถามราคาต้องต้องเอาตรงเป็นกันเองไว้ก่อนนะครับ
พุ่งโคกเดียว
อ่าตามจะบอกน้ำกันล่ะ
อันนี้เราผิดก่อน
นี่นะครับกำลังมารอดทายเพื่อน
นางเอกเขาออกมาไปก่อนอยู่นี่
สบายกำลังออกมา
เอาพี่น้องคลิปเพื่อตัดนี่นะครับ
บ้านก็อยู่นี่แหละเพิ่งเอาไปได้นี่แหละเมื่อนั้นจะถ่ายอยู่เลย
แมนแมน เนี่ย
พี่น้อง
นั่นบอกชื่อโอปอใช่ไหม
มีมีมีตั้งแต่
เป็นยังไง
ชื่อปอ
พาจอมาจอใจอะ
เอาคือเราเพลงเอา
อยู่นี่แหละ
เอาเป็นยังไงก่อนได้ฟังผลงานเพลงแล้วใครบอไปตาผ่านบอถามผู้คนมีประสบการณ์
ล่าสุดขอกันแล้ว ขอว่าแต่งให้ข่อยในข่อยอยากได้หมองเจาะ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 นี่ละข่อยอยากได้หมองนี่ละ
เออ
ขอขอขอสักท่อนหน่อยครับเสียงเสียงสด
เอาเอาเอามาเปิดให้อาจารย์ฟังหน่อย
เสียงเสียงสดสักสักท่อนหน่อยฝากฝาก
เออ
เพลงเจ้าแหม่
อ๋อเพลงผมเตะ
เออเพลงเจ้า
เออท่อนฮุ
เอานี่
ว่ะเพลง
กเหรอเนาะ
ผมเอออยู่ขอโทษครับขอโทษครับคุยกันหลายเพลงพี่น้อง
เจ้าทอนฮุกเออ เออเอา
อ่า ครับผมพี่น้องฝากครับซิงเกิลครับ
ผลงานเพลง
ผลงานเพลงสู้ฝันเพื่องานแต่ง
อืมเพลงกับมวลนะพี่น้อง
ฝากพี่น้องในเด้อครับ เป็นเพลงซาซาซึ้งๆจะ
เอาเจ้าเสี่ยวเมียบ่บ่อยู่นี่
หมายถึงว่าเพลง
โอ้ยเนาะตะละ
โอ้เรื่องเพลง
เพลง
ตะละยางตะละแนวเนาะ
โอ้ บ่การบ่การเฮ็ดเพลงนี่มันก็สิแบบว่าอันนั้นแหม
แนวถาม
ครับ
มันมันต้องมาจาก
ชีวิตจริง
ชีวิตจริงไงก็ว่าเอ้าแม่นเจ้าสิได้เมียเอาเมียไวๆนี่บ่
ครับผมแล้วกับปูปูทางน้ำครับปูปูปูทางไว้
โอ้บอกเกินในเด้อคันสิไปเป็นหมู่เจ้าบ่าว
ว่าอันนี้ก็หลายปีแล้ว
โอ้ยเนาะ
เอาล่ะให้พี่น้องฟังในทำฮุก
ครับพี่น้องฝากในเด้อครับ <coughs> มาคือสู้ฝันเพื่องานแต่งครับ
เออ
ซิงเกิลล่าสุดของหมิงสอนใช่เด้อครับ พี่น้อง มันว่าจังไดล่ะฮึ
นะ
เพลงมาแล้วแต่ว่าถ่ายซิงเกิลก็เออถ่าย MV ก็
ยังก็คือมันมันมันวางไหนล่ะฮึ
เอาจากเหลว
เว้าเว้าจักข่อยเว้าแท้เว้าลิ้นมื้อนี่พี่น้อง
เอาได้ใส่กิมอยู่เลย
เป็นยังนะครับตั้งยังครับ
จำแบบเพลงเจ้าของบ่ได้
เอาได้ใส่กิมสาม
ที่เขาอาจจะได้เอา
เข้าไปกับโลโก้ล่ะ
อืม
โอ้ยวางไหนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เฝ้าด้วยพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่านซีนก็
เดี๋ยวอ่านซีนแป๊บหนึง
เจ้าของเพลงอ่านสิ่งก็
มันวางไหนวะ
เงินหลาย
อุ๊ย
พับพับ
ข่อยว่ากล้าบ่ายอหย่างซุ่มนี่นะ
เอาพี่น้องไปลืมอีหลีเด้พอพอบ่ได้เว้าเล่นเด้
โอ้ก็เงินหลายพระเอกลืมเพลงเจ้าของ
เออ
ป่านข่อย
ได้เสียงได้อยู่ไหมมัน
ได้ครับ
ได้ครับพี่ความมนุษย์กับแหกปากซุมือซุมือไปรบกวนเรื่องไรสวนลองเพลงซุมือซุมือ
อืมเนาะพี่น้อง
อีแม่บางขางนี่บางใส่หูบ่เอาแม่ได้ยินเสียงอันพระเอกใจร้องเพลงแม่ว่า
ว่า เออ
มวนบ่แม่มวนอยากไล่บ่บ่
บ่
บ่
ว่าสิไล่บ่อยากไล่แต่ว่าสิไล่
บ่เราเห็นหน้าข่อยว่าบ่อยากไล่บ่เขาเรียกว่าบ่
เฮ็ดหนังนี่ก็
อยากไล่บ่จะอยากไล่บ่ครูแล้วไหวเนาะแล้วยาน
เงิดหลาย
เขาเรียกว่าบ่บ่อยากไล่ดอกลา
ไปไสล่ะบุพู้นน่ะจำฮอดซีนเพลงเจ้าของบ่ได้พระเอกก็เด้
เขาไปหาสมุดเพลงแล้วจะได้บุญอ่ะ
ข้อยงึด อืม เอานางเอก โอ้นางเอกมาแล้วนางเอก MV
เอาเอาได้ใส่กิมบ่ทันนี่แล้วเลย
นี่เด้พี่น้อง เออ ของจ้อย
ลงมา ม่อนสันแล้ว
โอ้ย
นางเอกบัว
สารอันใดงวดนี่
สารเบียง
วิ่งอีกแล้วบ่
อ่าสารแล้วแล้วนึงแล้ว
จ้า
ป๊าด
เลยมาก่อใหม่นั่น
เฮ็ดอีกใหม่ขึ้นอีก
แม่น
อ๋อได้ครับได้เดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยถ้า
อืมเลาขยันเด้พี่น้องอยู่ไสเลา
โอ
ถ้าไม่มี
ก็สาน
้ยก็เฮ็ดไปจังซั่นล่ะบ่มีเวียกพอได้ค่าหมากค่า
คนเดี๋ยวโทรหาปออีกทีนึงเพราะว่า ก็บอกว่าอ่า
เออคัน
ผู้
ป้าต้อยแกไม่อยู่
คันเซาอยู่ซื่อมันก็บ่คือเนาะยาย
คนที่ไปเอาด้วย
มันต้องมีแนวจับแนวเฮ็ดแม่นบ่
แต่ว่าบ้านทั้งแถบอ่ะเป็นเป็น
กันอยู่ซื่อๆก็หาวงาบๆเขา
บ้านเดียวกันหมดห้าห้อง
เออ
อืม
ถ้าเดี๋ยวปอจะถามว่าบ้านไหนเปิดกระจกเปิดหน้าต่าง
เลา
คือลูกได้เห็นหยังอยู่กับหาว
เออสานบิง
เป็นลูกนี่เห็นหยังอยู่ลูกกับหาวได้ลูก
เรียบร้อยแล้วเหรอพี่ เป็นยังไงบ้างผลงานลูกชายเป็นไงเป็น
โอ้ยแม่นตัว อันคนดูคนมันเนาะมันก็หาวตัว
ได้เหรียญใช่ไหม
มันนอนเนาะ
มันนอนบ่
เออ ดูนอนมันนอน
โอ้คือสิได้หลายแท้ลงจากรุ่น
เป็นจั่งใดก่อซิงซิงเกิลผลงานเพลงของพระเอกมินสอนชัยเพลงใหม่นี่
หรือทีมงานหรือว่าน้องนัท
ให้ดังบ่อวยพรแน่
ม่วนบ่ได้ฟังไป
อยู่ไสล่ะ
บ่ได้ฟังเพลงอยู่ติเดี๋ยวนี้เขาถ่าย
เอานี่เดี๋ยวท่าอยู่นี่ดิ
MV อยู่นี่
เอาบ่ได้ไปบ่ได้ลงฮอดจากรถ้
โอ ยงมตะหวิงเนาะก็เลยบ่รู้ว่าไอ้เขาเฮ็ดอิหยังกัน
ด้วย
เอา
แม่ข้อย
ก็ยังว่าไปเข้าห้องน้ำปิดอีนายนึงได้ว่า
ที่อยู่แต่นอกนักกีฬาไว้น้ำนะพี่น้องแกไม่ได้
บ่เป็นห้องน้ำรับแขกเด้นี่ห้องน้ำอยู่ฮิ
เพราะว่าถ่ายเอ็มวีอยู่
อันอยู่เฮียน
เออบ่
รู้สึก
เอามันบ่เห็นขอโทษบ่ได้เบิ่งทางนี้เหี่ยวสุดแล้วล่ะวะฉันดอก
เออ
เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนครับ
เออที่หน้าที่หลังก็
ยังไงก็โทรมา
จังบ่เข้าก็ได้เข้าคือเก่าคันปวดใต้ฉันดอก
ครับครับผม
เออ
ยายนั่นเลยเลยแกล้งหัว อันร้านเขาสิเฮ็ดอีหยังนี่ล่ะ
เงือดหลาย
โอ้ ยเพียงทำห้องน้ำตัวนี้เนาะตัวนี้
เอาไปก่อนเนี่ยเอามามาลงลงมา
เอาใส่มาว่าสู่ฟังดูเนื้อเพลงพระเอกมิงสอนไส้กันเลย
คอยนาย
จำสิ้นเพลงเจ้าของกับบ่ได้
ขอโทษได้หลายครับบ่ให้เป็นคือเขา ขอแล้วบ่เอาบ่แต่งบ่ให้ขายหน้าแก้มแดงอายสิขายแรงมาแต่งหน้ามน รอรับขันมา จากใจเจ้าบ่าวคนจน บ่ทำให้น้องรอเก้อจนอายผู้คน เก็บเงินก่อนเด้อบ่ดน ให้เจ้าทนเอาอีกจากน้อย
ปา
ฝากนะครับ
ดเพลงสามันบ่
เพลงซาครับเพลงซาน่ะนางเอกไฟมาแล้วนางเอกไฟมาแล้วอู้สะออนดิ
อ๋อ ปาดใส่นางเอกมาแล้วพี่น้อง
สะออนดินางเอก
นี่เลย
น้องเพลงพิน
น้องพินเพลงมาแล้ว
เพลงพิน
อันอันอัน
ถ่าโดนแล้วนะแต่ง
อันนี้ทีมงาน
อันนี้น้องกอง
หน้าเนี่ย
พี่พี่ทีม
เพน
อืมเป็นหน้าเพลงอ่ะ
งานพี่พี่ อันอันนี้ทีมงานพี่พี่ช่างกล้องครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างหลัง
อืม ไปเข้าฉากมือไอายแล้วเหรอเนี่ย
จากข่าวไทยรัฐผมได้เนี่ย
เออ
ที่จุดเกิดเหตุ
บ่ข่อยแล้วเหรอเด้มึงจะไปทายเด้อมึงจะมาที่หลัง
ทีมงานโลโก้แล้วแล้วล่ะครับเหลือแต่เฮา
เออ แล้วแล้วที่งานโลโก้
ขอยเมียสถานที่แล้วเอามาได้แน่นี่
เออ
มาโก้ยืมรถเจ้าคือเก่าได้ป่ะนี่
เล่นเป็น เออเออเอา
มันติเห็นอันนี้บอหมองหกหกบอคุณเอาแล้วมาจากข้างใน
บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็น
มันเห็นหมอของโขกปวดเลย
นี่น้องใส่ไปนี่
น้องเจ้าน้องเคยเออมันเถอะ
หน้าแลหน้าดำไม่ขี่รถตากแดดมาบ่
น้องเคยเจ้าแฟนคอย
นี่พี่น้องครับ อืม ตรงข้ามสนามกีฬานะครับ บ้านเราที่มาถ่ายเอ็มวีนะพี่น้องเพิ่นมีหอยงัวเพิ่นเอางัวมาเลี้ยงกินหญ้าอยู่ตรง พี่น้องเห็นบ่ฮัลโหลอู้น่ะ เอาฝากกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกกำลังใจครับ มาเบิ่งกันถ่าย MV ต่อของพระเอกมิงนะครับ พี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ครับ